ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองไดชาร์จกันนะครับ ตัวนี้คือโวลต์อยู่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ตัวที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ใครอยากรู้ว่าตัวนี้คือไฟอะไรบ้างนะครับ ก็แคปไว้นะได้นะครับ ของ Toyota Vigo นะครับ ไฟสวิตช์กุญแจนะครับ ไอ จี นะครับ แบตตรงนะครับ เส้นเล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณรูปแบตเตอรี่นะครับ ไฟเตือนที่หน้าปัดนะครับ โอเคครับครับ คลิปนี้ก็มาบอกสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแคปสายหรือดูได้นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ ส่วนสายที่เราจะไปวัดนะครับ เดี๋ยวช่างจะบอกวิธีวัดนิดนึง มีวัดได้สองแบบนะครับ วัดด้วยตัวนี้นะครับ ก็ตั้งไปที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี คือฝั่งนี้นะครับ ตรงนิ้วโป้งนี้นะครับ ตั้งไปที่ สิบ หรือ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับตั้งกล้องก่อนนะครับโอเคครับ ก็ลบก็ใส่ที่ตัวถังนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เช็คก่อนนะครับ เช็ค สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะตั้งที่ สิบ นะครับ เพื่อให้เข็มเขาสวิงได้เต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็ ถอดสายปลั๊กออกมานะครับ สังเกตดูตัวบนนี้จะเป็นแบตสวิตช์กับแบตตรงนะครับ แบตสวิตช์กับแบตตรงก็ นี่นะครับ สองเส้นนี้ต้องมีไฟมานะครับ เส้นหนึ่งก็คือแบตตรง อีกเส้นหนึ่งก็เปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับ ส่วนอีกสองเส้นล่างก็จะเป็นสัญญาณหลอดนะครับ โอเคครับ วิธีวัดก็ง่ายๆประมาณนี้สำหรับมิเตอร์นะครับ ผ่านมาก็เป็น หลอดไฟ หลอดไฟก็คีบตัวถังไว้นะครับ แล้วก็จิ้มนะครับ ถ้าไฟสองเส้นนี้ไม่มาก็คือสายขาดนะครับ ขาดตรงด้านล่างนะครับ ตรงท้องอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มาบอกสั้นๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ